โครงการสร้างบ้านให้แก่ผู้ยากไร้ โครงการนี้ถือว่าเป็นโครงการอย่างหนึ่งที่ดีมาก ดีใจนะคะที่วันนี้ได้ได้มาร่วมมือร่วมแรงกัน ต่อจากนี้นะคะกรรมาธิการตำรวจจะสานต่อโครงการนี้จะพยายามหางบประมาณมาสนับสนุน ไม่ว่าจะตำรวจท้องที่ไหนภาคไหนนะคะ คณะกรรมาธิการตำรวจของสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยก็ให้ความสำคัญกับพี่น้องข้าราชการตำรวจ ครอบครัว และพี่น้องประชาชน ตรงไหนที่เราจะสามารถมาดูแลมอบความเป็นธรรม คืนความเป็นธรรมให้กับทุกๆฝ่าย เราก็ตั้งใจที่จะทำงานตรงนี้อย่างเต็มที่ ดิฉันก็มั่นใจว่าดิฉันตั้งใจที่จะทำงานลงพื้นที่แก้ไขบรรเทาทุกข์บำรุงสุขให้กับพี่น้องประชาชนทุกๆคน